ดอกไม้ประตูใจกันดินทรายต้นไม้ใหญ่ แก้วน้ำจานชามบันไดโคมไฟ ที่สวยงาม ขอบรั้วและริมทางเดิน ก็ล้วนจะมีคำถาม บ้านนี้จะงามอย่างไร ทำไมมีเธอ ก็เพราะว่าใจของเธอคือบ้าน ของ ฉัน
ท่านผู้ชมครับบทเพลงที่เราคุ้นเคยแล้วก็ชื่นชอบเนื้อหาก็บอกว่าบ้านหลังนี้ เป็นบ้านที่มีความสุขมีความรักบ้านหลังนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บ้านของคนในวงการดนตรีพูดไปแล้วจริงๆแล้วก็มีผลต่อความเปลี่ยนแปลงของวงการเพลงตั้งแต่20กว่าปีที่แล้ว และวันนี้เรามีหลายบทเพลงที่เรารักเราชอบมาฝากท่านผู้ชมด้วยครับ
กอดกันหน่อยได้ไหม ให้ฉันได้ชื่นใจสักที กอดกันเถอะคนดี สุขทุกนาทีที่ได้กอดกัน ได้เป็นสุขใจ
มีความรักมีการกอดมีความสุขด้วยเพลงที่เราชื่นชอบและแน่นอนเป็นตาของเจ้าของบ้านครับ คุณสุกี้กมลสุโกศลแคลมครับ
อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน ตามความคิดสติเราให้ทัน อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใจสิ่งที่ฝัน และทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด
ผมเคยเห็นคนร้องเพลงมาเยอะแต่ร้องด้วยความแบบเหมือนไม่สบายใจอะไรบางอย่าง
นี่คือหนแรกที่ผมร้องเพลงออกทีวีครับ
จริงวะเนี่ย
นะอยู่ในวงการมา20นี่หนแรกครับ
ทำไมผมชอบไปคิดว่าคุณสุกี้ร้องเพลงเป็น
เพราะคนอื่นในครอบครัวผมเขาร้องเก่งกันหมดครับ
ใช่ไหมคุณแม่คุณพี่สาวคุณน้องชาย
แต่ผม ครับ
ร้องเก่งทุกคนเราก็เลยอนุมานว่าคุณสุกี้ก็ต้องได้เชื้อไม่ทิ้งแถวหรอกนะ
ฮะ ฮะใช่ ครับผมถึงอยู่เบื้องหลัง ฮะ
เล่นกีตาร์อย่างเดียว
เล่นกีตาร์หน้าตาไม่ให้ด้วย
จริงๆคือไม่ร้องเลย
ไม่ร้องเลยครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมในรายการครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาเยี่ยมบ้านคุณสุกี้นะครับคงจะ ที่ผมบอกว่ามีผลต่อวงการเพลงในความเป็นมาเป็นไปเนี่ยก็คือตั้งแต่เมื่อมีเบเกอรี่มิวสิก
ครับผม
กี่ปีแล้วนะฮะ
22 ปีครับ
22 ปีแล้ววันหนึ่งก็ เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นแล้วแต่ช่วงของเวลา
ครับผม ครับผม
วันนี้มีการกลับมารวมตัวอีกครั้งเอาเชิญมาเจอกันก่อนเชิญไปก่อนพี่ๆทุกท่านด้วยฮะเชิญครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอาบุคคลในแวดวงเพลงเนี่ยเรารู้จักคุ้นเคยอยู่แล้วสามท่านนี้สี่ท่านนี้นะฮะ
ครับ ครับ
แต่คุณสุกี้วันนี้มีการมารวมกันในบ้านอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เหมือนกับว่าจะมีมหกรรมอะไรบางอย่างใช่ไหมมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น
ครับ ครับเดี๋ยวเรากำลังจะทำ festival อันใหม่ขึ้นมาชื่อ Yipsy Carnival
ยิปซีคาร์นิวัล
ครับผมเป็นงาน relax ไม่ใช่เป็นงาน help
คำถามคือระหว่างที่เราไม่ได้ทำวงการเพลงเราเจอพี่ๆน้องๆในแวดวงนี้ไหม
ครับ โอ้โห
เนี่ยแต่ละคนที่เจอกันนะผมอยากรู้จริงๆ
เออ
คุณสุกี้ผมเพราะผมจำได้ว่าไปทำทีวีเกี่ยวกับเดินทางมอเตอร์ไซค์อะไรไปนู่นเลยอ่ะ
ครับครับครับ ครับครับ
แล้วก็ไปทำธุรกิจของตัวเองอะไรไป
ครับผมครับผมไปเจอแก๊ปที่ลันตา
ใช่ไหมฮะเจอไหมฮะ
อืมก็เจอกันเรื่อยๆอะครับ
ตอน
อันนี้ยังเจอกันอยู่บ้าง
ฮะ
เจอกันบ่อยๆครับ
เจอกันบ่อยๆ
ครับ
นะฮะ
พี่แก๊ปตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไงบ้างครับ
ก็ทำเพลงครับเป็น produce ครับให้วงที่ชอบอย่างเดียวครับ ครับผมแล้วก็เป็นแนวเดิมครับ
อ๋อ ฮะ
คือใครที่เป็นเรเก้อะครับ
ที่เป็นเลเก้เป็นแนวนี้เราก็ produce ในงานแบบนี้แล้วของทีโบนมีงานใหม่มาไหม
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ ของที่บนก็ทำเรื่อยๆครับยังอยู่ครับแล้วก็แต่ว่าไม่ค่อยได้ออกสื่อเท่าไหร่
ยังอยู่ใช่ไหม อ๋อโอเคอันนี้ก็ยังอยู่ในแวดวงของเพลงเหมือนเดิมตลอด
ครับ
ครับ
ได้เจอบ้าง
เจอมาก
พี่โอทำอะไรอยู่ไหน
ยังทำงานประจำอยู่ครับที่วิทยุการบินทำ Air Traffic Control เหมือนเดิม
ใช่
แล้วก็ทำงานดนตรีด้วย
ครับ
งานเพลงเพิ่งทำชุดใหม่ออกมาครับ ก็มาแอบอิงอยู่กับ Love Is ของบอยเขา
ฮะ
นะฮะทำเป็นชุดใหม่ออกมาชื่อชุด Robin นะครับ Robin ก็เพิ่งทำออกมาเสร็จเอามาขายได้สักประมาณ
ฮะ
2-3 เดือนแล้วครับ
โอเคนี่มีงานใหม่
ครับ
คุณเลยมีงานใหม่มา
ครับผม
ก็เลยมารวมกันหมดเลย
ใช่ฮะ
อ้าวแต่เดี๋ยวก่อนจะคุยเรื่องนี้
ครับ
ต้องพาเยี่ยมบ้านกันก่อน
ครับผม
ผมได้ข่าวว่านี่จริงๆแล้วเหมือนบ้านเดี่ยวแต่จริงๆเราอยู่บนอพาร์ตเมนต์ใช่ไหม
ครับผมอพาร์ตเมนต์ครับของครอบเป็นตึกของครอบครัวครับ
ของครอบครัว ให้เจ้าของบ้านพานำชมก่อนครับเดี๋ยวพาไปเจอแฟนด้วยแฟนยังอยู่ไหมแฟน
ครับ ยังอยู่ครับ
มานะ
มาครับ
มานะวันนี้เดี๋ยวเจอไหม
มาครับ เจอครับยังไม่ทิ้งผมครับ
โอเคโอเคนำไปเลยครับเชิญครับ
ครับผม
มุมแรกที่จะพาชม
ก็คือมุมมอเตอร์ไซค์นะฮะบ้านหลังนี้นี่
โอ้โห
ภรรยาผมเขาทำหมดเลย
เฮ้ยอันนี้มันเป็นแบบ
แล้วเขาบอกอายุให้อยู่มุมเดียว
ทั้งหมดเนี้ยผมถึงว่าดิมีไอเนี้ยมุมที่ไม่เหมือนใครในบ้านเลยคือมุมนี้เป็นของของคุณ
ฮะ มุมนี้น่าเกลียดสุด ครับผม
ถ้ายังจำกันได้นะครับนี่เป็นคนที่บ้าการขี่มอเตอร์ไซค์ใจรักมากขนาดขี่กันไปทั่วประเทศไทย
ครับ
ทั่วเอเชีย
ครับ
ทั่วโลกยัง
ยังไม่ถึงทั่วโลกยังไม่มีเวลาครับแต่อยากครับวันหนึ่ง
นี่คือหมวกที่ใช้งานจริงทั้งสิ้น
ใช้งานจริงหมด
เนี่ย
อันนี้ผมเพิ่งไปทำคอนเสิร์ต EDM
แล้ว
แล้วผมทำเป็นมาสคอตขึ้นมาฮะตัวนี้ชื่อ Monkey Disco Boy
เฮ้ยเดี๋ยวนี้คุณทำอะไรนะ electronic dance music ด้วยเหรอ
ใช่ครับเพราะ
คุณไม่ใช่คนแบบนั้นนี่คุณเป็นชาวร็อกคุณ
ชาวร็อกเพราะผมลูกชายผม21แล้วเด็กลูกเขาเนี่ยฟังแต่แนวนั้นหมดเลยผมก็เลยซึมซับมาจากลูกชาย
อ๋อ
ให้ลูกชายสอน
ถ้าดั้งเดิมสุกี้เป็นร็อกเกอร์แต่ลูกชายเป็น dance music อิเล็กทรอนิกส์ก็เลยชอบแนวนี้ขึ้นมาแล้ว
dance music ก็เลยได้มาจากลูกชาย
อันไหนคือใบที่ โชกโชนที่สุดฮะ
ใบที่ใช้บ่อยที่สุดคืออันนี้ สังเกตมันจะพังที่สุด
ผมกำลังจะสูสีกับอันนี้นะ
แต่ว่าตัวนี้คือประมาณ
อันนี้ดู
เมื่อ
ล้ำ
2009 ผมล้มหนัก ใส่อันนี้อยู่
เกี่ยวนี้ไหมใช่ไหม
ไม่เกี่ยวอันนี้ใหม่ครับ
อันนี้ใหม่อะ
แต่อันนี้หนักครับอันนี้ผมน็อกแล้วผมจมน้ำ
โอ้โหหมายถึงว่าล้มตกลงไปในน้ำอีกที
แล้วผม ล้ม ตกไปวันนั้นถ้าเกิดขี่คนเดียวนี่ผมว่าตายไปแล้ววันนั้นไปกันหลายคันคนหนึ่งเขาบอกเขาขาพี่สุกี้ผมสลบไป40นาที
โอ้โห
แล้วไปเข้าแล้วใส่หมวกกันน็อกนี้อยู่มันเป็นหมวกแบบที่เปิดได้เปิดนี่มันเสียละมันเปิดได้ใช่ไหม
จริงๆมันเปิดหน้า
คือ
full face ได้
หลังจากนั้นมาหมวกแบบนี้ผมไม่ใส่แล้วมันไม่คือสมองผมบวม แล้วผมอยู่ ICU 5 วัน
อ๋อ คือต้องใส่แบบป้องกันเต็มที่
ป้องกันในสำหรับผมนะฮะสำหรับผมต้องป้องกันแบบ
แบบเต็มเต็มอะไรอย่างนี้เลย
หลัง เต็มๆไม่งั้นผมไม่ใส่ละ
อ๋อนี่ก็เป็นอุปกรณ์ทุกวันนี้ยังขี่ไหม
ยังขี่แต่ไม่บ่อยเท่าสมัยก่อนนะฮะอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ผมชอบไปแคมปิ้งผมสิ่งที่ผมชอบทำมากที่สุด
ครับ
นะฮะก็คือว่าผมชอบขี่มอเตอร์ไซค์ เอาเต็นท์เอาอาหารไปหาสถานที่ที่สวย
ปิกนิกเองเลย
แล้วก็กางเต็นท์ผมเข้าป่าไปกับภรรยาบ่อย
อ่า
นะฮะแล้วก็มีคนหนึ่งเข้าป่าแล้วมันเริ่มมืด แล้วตอนมันมืดมันมองอะไรมันมองไม่เห็นนะฮะมันมืดเลยในป่าแล้วภรรยาผมก็แบบอ้าว
อ่า เขาก็
แล้วยังไงต่อมืดขึ้นมาผมก็แบบก็นอนตรงนี้ดิก็คือเราก็เอาเต็นท์มาแล้วอาหารภรรยาอยู่บ้า
อ่า
<laughs> ฉันไม่นอน
คือมันจะปลอดภัยไหมอะไรอันนี้ของเราสบายใจแต่คนที่ไม่เคยอยู่อย่างนั้นเขาจะรู้สึกกลัว
ฮะใช่ฮะเรา
ไม่มีความสุข
ฮะ
ดูมุมอื่นที่เป็นที่ทำงานอะไรอยู่ในบ้านด้วยไหม
อยู่ด้วยครับคือจริงๆผมก็กะจะทำงานตรงนี้แหละมุมของผม
อ่า
เลยถ้าเกิดผมเอา
เห็นมันเป็นโต๊ะทำงานอ่ะ
โต๊ะทำงานก็มาทำตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็มุมนั่งเล่นแต่ว่ายังไม่เคยนั่งเลย
ก็เมื่อกี้เราได้เห็นไปแล้ว
ฮะ
อันนี้โต๊ะกินข้าว
โต๊ะกินข้าว
นี่ภรรยาเลือกตกแต่งตามใจเขาเลยใช่ไหม
อันนี้ของเขาน่าจะ 85% นะฮะส่วน ตรงนี้คือห้องทำงานผม เพราะผมทำงานเพลง นะฮะ
งานเพลงจะทำในนี้
ในงานเพลงจะทำข้างในนี้ก็เป็น
เฮ้ยเก๋มากเลยนะ
home studio เล็กๆผ้าเพิ่มนี่ไม่ได้ตกแต่งนะครับผมเอามาอับเสียง
คือป้องกันไม่ให้เกิดเสียงสะท้อนในบ้านโดยการเอา
ไม่ให้เสียงมันสะท้อนไปมา
ท่านผู้ชมจะใช้ผ้าห่มหรือผ้าม่านอะไรก็ได้ที่มันซับเสียงได้นะครับนี่เป็นวิธีง่ายๆแล้วก็ทำงานในสตูดิโอทำไมเลือกอยู่คอนโดครับเอ้ยอยู่อพาร์ตเมนต์สูงๆไม่อยู่เป็นบ้านเดี่ยว
ครับ นี่ก็เป็น จริงๆผมกำลังจะสร้างบ้านนะฮะแต่ผมมาอยู่ที่นี่ได้2
ฮะ
เดือนนี่ผมก็เริ่มคิดแล้วว่าแบบ อากาศดียุงไม่มี
อืม อ่า
ช่างมีคือมันมีคนของคอนโดอะ
ฮะ ครับ
มันง่ายฮะคือไปอยู่บ้านนี่มันโห
อ่า
ต้องเอาแต่อย่างคือมันต้องเตรียมทุกอย่างหมดเลย
ครับ
ผมก็เริ่มคิดแล้วว่าแบบเฮ้ยย้ายไปอยู่บ้านดีป่ะ
ดีไหม
ไม่รู้ถามภรรยา
เดี๋ยวภรรยานี้เพิ่งแต่งด้วยใช่ไหม
เพิ่งแต่งครับเพิ่งแต่งมาได้เดือนเดียว
เดือนเดียว
ครับ
ไปหลอกมาเอ้ยไปจีบมายังไงครับ
เขาเป็นเพื่อนของพี่สาวผม นะฮะแล้วพี่สาวผมนี่มีเพื่อนสวยเต็มเลยแต่ไม่เคยแนะนำให้น้องชายเลยวันหนึ่งไปเจอที่งานของเพื่อนอีกคนหนึ่ง ก็เลย
บอกพี่สาวว่าเพื่อนคนนี้สวย
ผมเป็นคนไม่ค่อยผมเป็นคนจีบผู้หญิง ไม่เก่ง ไม่เป็นด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิดผมแบบ ชอบใครชอบจริงชอบจริงๆแล้วผมก็จะเอาจนได้เลย
ชอบคุณจะทำไง คุณทำไง เอากระบองตีหัวแล้วลากเข้าถ้ำ
มันนั้นไม่ work หรอกแล้ว
แบบฟลินสโตน
<laughs> ก็จีบแบบตรงๆอ่ะ
ตรงไปเป็นคนพูดจาตรงๆไม่มีวาทะไม่มีแบบว่าลีลาเยอะแล้วคุณพาเขาไปผจญภัยไปอะไรขี่มอเตอร์ไซค์อย่างนี้ด้วย
ไม่ ขี่ฮะพาไปบ่อยแล้วก็ เหตุเขาผ่านการทดสอบมาหมดแล้วไงเลยต้องแต่งเลยไง <laughs> นี่คือ
อ๋อมีทดสอบก่อนว่าเขาจะอยู่กับเราที่มีรสนิยมชีวิตแบบนี้ได้ไหมอย่างเงี้ย
ผู้หญิงซ้อนมอเตอร์ไซค์แฟนเยอะนะฮะจะเห็นเยอะนะครับแต่ผมรู้จักเขาอยู่คนเดียวที่ซ้อนเข้าป่า
มีเคยเห็น
ผมไม่เห็นคนอื่นทำแบบนี้
บางคนเขาก็ไม่อยากเข้าไปไงมันลำบากลำบนไงมีแต่คุณนั่นแหละอ๋อเลยทดสอบว่าเขารสนิยมมาทางเดียวเราได้ไหม
ใช่ใช่นี่เขา ผมก็จะ ใช่มาทางเราได้ ไปแคมปิ้งด้วยกันไปแคมปิ้งกันบ่อย ฮะ
โอเคห้องนอนอยู่ไหนฮะ
ห้องนอนอยู่ข้างล่างครับ
อ๋อนี่เป็น2ชั้นนะ
สองชั้น คือจริงๆข้างบนเราใช้รับแขกแล้วจริงๆผมใช้ชีวิตอยู่ข้างล่าง
อ๋อคือข้างล่างมีแบ่งเป็นห้องนอนเป็นพื้นที่อะไรอย่างงี้แต่ที่อยู่จริงแต่ข้างบนเนี่ยมันเป็นพื้นที่แบบว่า
นะฮะ เป็นห้องนอนใช่ใช่
formal หน่อยเวลามีใครมา
formal นิดหนึ่งตอนรายการทีวีมาถ่าย
อย่างนี้นี่เองอันนี้โซฟาจริงๆคุณพักตรงนี้
อันนี้ ตรงนี้ผมคือตรงนี้คือถ้าเกิดผมทำงานมาทั้งวันผมจะมาพักตรงนี้
แล้วนี่โต๊ะกินข้าวเล็ก
นะฮะ อันนี้เป็นโต๊ะกินข้าวแรกแต่จริงๆไม่ได้ใช้กินข้าวเลยใช้กลายเป็นโต๊ะผมยึดเป็นโต๊ะทำงานผมไปละ
อ๋อจริงๆมุมคุณน่ะอยู่ตรงนี้มากกว่าไม่ได้ไปนั่งกัน
อยู่ตรงนี้
อยู่บนนู้นหรอก
no no คือตั้งแต่ผมออกจากวงการเพลงมานี่10 ปีที่ผ่านมาผมไม่มีออฟฟิศ
ใครมา
ทำงานจากตรงนี้
ทำงานตรงนี้
อ่าสวัสดีครับพี่ดู
อุ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับสุกี้
บอยเรานัด
คุณบอยโกสิยพงษ์
ครับผม
มาเร็วเรานัดกันมาชั่วโมงก่อน
เดี๋ยวจะสัมภาษณ์สุกี้ใช่ไหมครับพี่
สัมภาษณ์ไปแล้ว
อ๋อสัมภาษณ์ไปแล้วเหรอครับ
ผมรู้ว่าเขาเพิ่งแต่งงานเมื่อปลายปีที่แล้ว
ฮะ ฮะ
แล้วผมก็รู้ว่าเขาไม่จีบแฟนด้วย
ครับ แต่มีอะไรที่พี่ยังไม่รู้อีกไหมครับผมจะได้บอกให้
แต่ที่ ผมไม่แน่ใจแต่ผมว่านี่คือเหมือนแบบหยินหยางอ่ะคนหนึ่งดูเรียบร้อย ครับอีกคนหนึ่งดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยเป็นแบบ
เขาจะเป็นแผนกเป็นส้อมแล้วผมเป็นช้อนฮะ
กำลังจะพูด
เอาจริงอ่ะ
จริง
จริงว่าแบ่งหน้าที่กันยังไงอย่างนั้นเลยเหรอ
ประมาณอย่างนั้นนะประมาณอย่างนั้นครับสมัยก่อนถ้าเกิดเรามีปัญหากับบริษัทอะไรแล้วเราอยาก คืนดีกับเขาก็จะส่งบอยไป
ส่งบอยไปคืนดี
ถ้าเกิดมีเจ้าหนี้ที่ติดเงินเราก็ส่งสุกี้ไป
แล้วมันไปแล้วประตูมัน แต่ว่ามันมีครั้งหนึ่งนะครับที่สุกี้เนี่ย มันจะต้องไปขอโทษด้วยตัวเองเพราะมันทำผิดใช่ไหมครับผม
ครับ
ยูทำผิดเอาไปขอโทษแทนยู
ไม่ใช่ตอนนั้นอยู่ทำผิด
โอเค
แล้วก็เสร็จแล้วมันไปถึงมันก็ไปโมโหใส่เขา
มีด้วยเหรอ
อีก ไปมีเรื่องเพิ่มอีก
ใช่สามารถไงสามารถ
ไอจำไม่ได้วันนี้
โอ้ยกลุ้มใจเลยตอนนั้นแล้วอยู่ก็เดินออกไปเลยแล้วต้องขอโทษอยู่
จำไม่ได้
<laughs> เร็วมากเลยฮะ
คุณรู้จักเขาดีแบบละเอียดยิบเลยไหม
ก็รู้มากพอสมควรครับพี่
มากพอสมควร
ครับผม
เขาเป็นคนอย่างนั้นจริงหรือว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนไม่ใช่อย่างที่เราคิด
คือสุกี้เนี่ยนะครับพี่ดูเขาเป็นส่วนผสมระหว่างสุนัขกับมังกี้
สุกี้เนี่ยนะ <laughs> โอ้ระวังมันต่อยเอาด้วย สุนัขกับมังกี้เลย
ครับผมใช่ครับผม
ดูทรงมันคล้ายๆอย่างนั้น
ใช่ครับผม
เขาโรแมนติกไหมผมรู้ว่าเพิ่งแต่งงานเมื่อปลาย
ผมว่าข้างในหัวใจเขาเนี่ยโรแมนติกนะครับแต่ว่าการแสดงออกเขาเหมือนหมาหรือลิงพยายามโรแมนติกอะพี่
ปี โอ้โห
เข้าใจไหมฮะก็ใช่หมาหรือลิงจะโรแมนติกก็เขาเก็บเหาให้อะไรเงี้ยใช่
โอ้โหต้องเป็นกอริลลาด้วยนะต้องตัวใหญ่
ใช่ ใช่
จะเป็นแบบนั้น
ฮะ ฮะนั่งก่อนไหมครับพี่มันเมื่อยเหมือนกัน
นั่งนี่ไหม
ครับผมครับ
ได้ครับ
คุณแฟนอยู่ไหมคุณแฟนอยู่ไหมตอนนี้คุณแฟน
อยู่ฮะ
อยู่ใช่ไหม
อยู่
คุณบอยคุณอยู่งานแต่งเขาไหม
อยู่ครับผม
เป็นไงบ้างครับ
ก็เขาก็ คือเขามีความรักเป็นนะครับแต่ว่าเขามี
เอาคนเราก็ต้องมี
แต่เขา <laughs> แต่เขาไม่มีวิธีที่จะสื่อสารความรักของเขาออกไปแบบที่มัน ให้อีกฝั่งหนึ่งรู้เรื่องได้เพียงพอ ผมต้อง analyze เขาแบบนี้ว่า ไม่นั้น
ผมเพิ่งรู้ว่าคุณบอยนอกจากแต่งเพลงรักแล้วนะฮะเขาเป็นทำอะไรนะใน Facebook ของคุณอ่ะคุณทำอะไรนะ
ผมแบบว่า ผมกับไลฟ์เพื่อนอีกคนไม่ใช่เป็น
ครับเป็นหมอโรคจิต
เขาเรียกจิตแพทย์เขาไม่หมอโรคจิตนี่คือหมอที่เป็นบ้าคุณ
จิตแพทย์
เฮ้ยผมไม่ได้เรียนด้านแพทย์มาแต่ก็คือให้คำแนะนำเรื่องกับชีวิตคู่อะไรเงี้ยครับผม
ใช้คำ ผิด เขาเป็นผู้ให้คำแนะนำเรื่องการมีชีวิตคู่ให้มันทำไงให้มันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
แต่ก็ ใช่แต่ก็เป็นวิธีที่พวกเราเชื่อนะครับโดยที่มันอาจจะแบบ
ใช่ไหม ไม่ได้เกี่ยวกับทางการแพทย์เป็นวิธีที่คุณได้มาจากชีวิตจริงของคุณเอง
ไม่มีวิทยาการ ใช่ใช่ครับผมใช่
มาปรึกษา
ใช่ครับผม
คุณเคยมีแบบ ช็อตโรแมนติกที่จะเล่าให้เราฟังว่าผมทำสิ่งนี้แบบโอ้โหเขาประทับใจมากเลยเขาแบบ ซึ้งใจผมมากเลยที่ผมทำให้เขาเซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้มีไหม โอ้โหหมดไป5
ไม่ไม่มี
นาที
ผมขอบอกดีกว่าครับพี่
ครับ
คือผมอยากจะขอแนะนำคุณสุกี้ดังเนี้ยครับ
ครับดีครับ
ว่าเราต้องหัดคิดที่จะเปลี่ยน คำนามของคำว่ารักเนี่ยให้มันเป็น verb
โอ้โหนี่ไปฟังจากไหนวะเนี่ยไปอ่านจากไหน
เข้าใจป่ะ ถ้าเมื่อวานเพิ่งพูด
เปลี่ยนคำนามให้มันเป็นคำกริยา
ใช่
แต่กอดเขาตลอดเลยนะ
โอเคโอเค
ฮะอะไรนะ
ผมกอดเขาตลอด
นั่นก็เป็นกริยาอย่างหนึ่งที่ดีเชื่อเขาว่าคุณต้องเปลี่ยนเป็นกริยา
นั่นเป็นกริยาใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผม
วันนี้ได้ข่าวเป็นวันเกิดภรรยาด้วยจริงไหมครับ
ถูกต้องครับ
จริงๆเลยวันนี้วันที่เรามาถ่ายรายการเนี่ย
วัน เนี้ย วันที่20มกราคม
วันเกิดเขาเลย
ฮะใช่ครับ
เราควรจะลองทำอะไรดีๆให้เขาไหมครับ
เรียกว่าเซอร์ไพรส์กันนะฮะแล้วบังเอิญวันนี้ดูมาถ่าย
ครับ
ผมก็เลยเป็นโอกาสที่
จะได้เซอร์ไพรส์
เราจะทำให้มันกลายเป็น verb แทน
จริงนะเดี๋ยวเขาจะกลับมาใช่ไหมเขาออกไปข้างนอกใช่ไหม
จริงครับ ครับผม
เดี๋ยวเรารอดูนะ ไม่ว่าเขาจะให้ทำอะไรคุณจะทำใช่ไหม
ผมทำได้หมดนะเดี๋ยวนี้ไม่มีฟอร์มนะฮะ
โอเคโอเคนะ นี่ไงต้องมีผู้กำกับ